ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป 12 ราศีค่ะ จะเป็นของชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2568 ค่ะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ในคลิปนี้ก็ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนมีคู่แอบรักแอบชอบ หรือว่าความรักที่จบลงไปแล้วก็สามารถดูในคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่รายละเอียดไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ กวางฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ มาดูดวงความรักของชาวราศีมีนในเดือนนี้กันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นอัศวินถือไม้ค่ะ ตามด้วยไพ่ Strength นะคะ แล้วก็ Tower ค่ะคนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะธาตุไฟก็มีราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ดูจากไพ่ชุดนี้นะคะกวางมองว่าพวกคุณสองคนเนี่ย อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นเนาะบางคนอาจจะทะเลาะมีปากเสียงครั้งใหญ่ไปแล้วนะแล้วก็ไม่ได้คุยกันกวางมองว่าเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาคุยนะคะ เดี๋ยวมีการกลับมา พูดกันพูดคุยกันนะคะ ส่วนนะตอนนี้ใครที่ยังไม่ทะเลาะกันก็ต้องระวังนะ ระวังในเรื่องของอารมณ์มากๆเลยค่ะ มีไพ่ Tower ขึ้นมาบอก ประมาณว่า หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นมาในอดีตค่ะ มันถึงแบบขีดสุดแล้วอะ มันถึงขีดจำกัดแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะระเบิดได้ทุกเมื่อเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าไม่ได้อยากทะเลาะกัน อยากให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันยังคงไปต่อได้ ก็อาจจะต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์นะ รู้แหละว่ามันถึงขีดสุดละ แต่ก็ยังคงต้องควบคุมเอาไว้อยู่นะคะ หรือว่าการที่ พูดคุยแบบประนีประนอม น่าจะเป็นทางออกอยู่เหมือนกันนะคะ นะ สุดท้ายแล้วอ่ะความรักระหว่างคุณกับเขาอ่ะเป็นความรักที่มันตัดกันไม่ขาดนะ เพราะว่าพวกคุณสองคนเนี่ยเข้าใจกันและกันมากที่สุด นะ รู้ไส้รู้พุงกันอ่ะประมาณว่ามองตาก็รู้ใจเนี่ยในเมื่อมันเข้าใจกันในเมื่อมันรู้ไส้รู้พุงกันนะคะ มันก็เสียเวลาในการที่เราจะไปเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไม่ได้อยากที่จะไปมีคนอื่นไปคุยกับคนอื่นนะ เพราะว่าคนนี้เป็นคนที่ อยู่ในชีวิตเรามาอาจจะครึ่งชีวิตแล้วก็ได้นะ บางคนเนี่ยคบกันมานานละ2ปี3ปีขึ้นไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ดูเสียดายเวลาเนาะ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าคนนี้มันไม่โอเคเลย ไม่เข้าใจเราเลยนะคะ รู้สึกว่าปรับกันแล้ว ปรับอีกก็ปรับไม่ได้นะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องแบบเดินออกทางใครทางมันก็ได้เนาะ มาดูต่อนะคะว่าไพ่บอกอะไรบ้างค่ะมีไพ่3ถ้วยนะคะไพ่ The Fool ค่ะแล้วก็ไพ่4เหรียญนะคะ คนโสดเนี่ย ถ้า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้มองหาเรื่องของความรักเลยก็ได้นะ อาจจะมุ่งหน้าไปกับเรื่องของการงานการเงินอย่างเดียวนะคะแล้วก็ค่อนข้างเก็บตัวค่ะนะ แต่อยากบอกค่ะว่าไม่ว่าทางไหนที่คุณโฟกัส การงานการเงินความรักนะคะในช่วงเดือนนี้นะจะประสบความสำเร็จค่ะ นะเพราะว่ามีไพ่3ถ้วยขึ้นมาการันตี มา confirm แล้วว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณฝันนะจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่แค่คนโสดเนาะกวางคิดว่าก็เป็นในทุกๆสถานะแหละค่ะนะในคนที่เป็นชาวราศีมีนเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆเลยในเดือนนี้นะคะถือว่าเป็นการเปิดต้นศักราชได้ดีทีเดียวเนาะ ยังคงรู้สึกสนุกกับชีวิตอยู่ค่ะแต่ว่าสนุกในที่นี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะชาวราศีมีนอย่าประมาทค่ะอย่าประมาทเนี่ยคือไพ่ The Fool นั่นหมายถึงว่าทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ค่อยกลัวอะไร กลัวบ้างก็ได้ กลัวบ้างก็ได้เนอะนะแล้วก็ก่อนที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะมีการเก็บตัวเกิดขึ้นนะคะแล้วถ้าเกิดพูดในถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะกวางมองว่า มีโอกาสที่จะชัดเจนมากขึ้นนะในเดือนนี้มีโอกาสที่จะชัดเจนมีความเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะแล้วคุณก็สามารถที่จะวางแผนอนาคตได้ คุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองค่ะอันเนี้ยคุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองว่าควรจะไปต่อดีหรือว่าควรจะพอแค่นี้นะคืออารมณ์เป็นประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะมีไพ่5ไม้ขึ้นมาละ5ไม้ แล้วก็ไพ่2ไม้นะคะแล้วก็ไพ่5ดาบเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราเปิดมาเราเจอ Tower ใช่ไหมTower เนี่ยกวางบอกเลยว่าต้องระวังเรื่องของอารมณ์ใช่ไหมคะ5ไม้เนี่ยก็อารมณ์เดียวกับ Tower แต่ Tower เนี่ยคือแรงกว่าคือพร้อมจะปะทะได้ทุกเมื่อ คือเหมือนแบบมันเก็บอารมณ์ไม่อยู่แล้วอะแล้วก็คือต้องพูดอะนะคะนะ5ไม้เนี่ยก็คือจะเบาลงมาหน่อยแต่ว่ามันเมื่อรวมกันแล้วยังไงก็ต้องระวังนะชาวราศีมีน บอกตรงๆนะเดือนนี้ ไม่ใช่ว่าแต่คู่กับของตัวเองนะคะก็อาจจะต้องคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันจะรู้สึกว่าขวางหูขวางตาไปหมดค่ะนะอาจจะต้องระวังนิดนึงนะแล้วก็บางทีความรักความสัมพันธ์เนี้ย รักษาระยะห่างไว้ก็ดีค่ะอยู่ใกล้กันเกินไปรู้สึกหงุดหงิด เป็นไหมเอ่ยในช่วงเนี้ย บางทีเขาทำอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมดเลยรำคาญรำคาญจิตรำคาญใจนะคะถ้าเกิดว่ารำคาญเนี่ยเราก็อาจจะต้องเฟดตัวออกมาเนอะ อาจจะต้องแบบ ไม่ต้องมอง นะเลี่ยงด้วยได้ตัวเองก็ดีนะคะคือไม่ต้องมองเขาก็ ไอสิ่งที่เขาทำแล้วมันรู้สึกขัดจิตขัดใจแล้วก็ไม่ต้องมองก็หันหน้าไปมองที่อื่นเพื่อลดการทะเลาะกันนะคะไพ่อะเวลาเปิดขึ้นมาอะไรก็ดีก็รับเอาไว้เนอะอะไรที่มันไม่ดีเราก็ต้องทำสวนทางกับมันค่ะถ้าไพ่บอกว่าโอ้จะทะเลาะกันทำยังไงเอ่ยไม่ให้ทะเลาะกันเราก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ถูกไหมคะไม่ขี้หงุดหงิดใส่กันไม่แบบว่าพูดอะไรสิ่งที่เราไม่ค่อยคิดไม่ค่อยคำนึงอะไรแบบนี้ค่ะ เนาะมันแทงสวนทางกันได้เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดในสิ่งที่มันไม่ดีนะคะเข้าใจกันเข้าใจตรงกันเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของในเดือนนี้ค่ะ คือง่ายๆเลย ชาวราศีมีนในช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ค่ะ แล้ว ชาวราศีมีนน่ะมีดาวประจำตัวคือดาว เนปจูนใช่ไหมเนปจูนเนี่ย มันเป็นในเรื่องของการคิดเยอะคิดมากแล้วก็คิดไปเองค่ะ ดังนั้นน่ะอย่าคิดเยอะคิดมากนะคะ กวางขอดูหน่อยค่ะความรักความสัมพันธ์นี้ยังจริงจังอยู่ได้ไหมนะคะยังไปต่อได้หรือเปล่าไปแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะ มาดูกันค่ะกวางขอไพ่มาสัก5ใบเนาะมีไพ่6ไม้ค่ะ ตามด้วย8ไม้ค่ะขอดูอีก1ใบค่ะ แล้วก็อัศวินถือถ้วยค่ะ The World ค่ะ4ใบนี้ถือว่าไปในทิศทางที่ดีนะ หลังจากที่คุณควบคุมอารมณ์แล้วนะคะแล้วก็ไพ่King of Swords ค่ะ มาดูกันค่ะหลังจากที่คุณควบคุมอารมณ์แล้วนะคะไม่เอาแต่ใจแล้วแล้วก็ไม่คิดเยอะคิดมากแล้วทิศทางความรักความสัมพันธ์นี้ยังคงไปต่อได้นะแล้วก็ยังคงจริงจังอยู่นะก็ยังมีความเข้าอกเข้าใจกันอยู่ค่ะเห็นไหม ไพ่ The World ขึ้นมาค่ะ The World กับ Strength เนี่ยคือประมาณเดียวกันค่ะว่าคุณกับเขาเนี่ย เป็นคนที่รู้ใจกันมากที่สุดอยู่แล้ว ถ้าคุณไปคุยกับคนอื่นน่ะ ก็รู้สึกว่าไม่อิน เท่ากับอินกับเขา นะมันเป็นความรู้สึกที่มันแตกต่างกันเขาก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกันกับคุณนะคะ แล้วไพ่ตรงนี้นะคะกวางบอกเลยค่ะว่า ไพ่บอกให้อดทนหน่อย6ไม้คือต้องอดทน นะพยายามฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ จูงมือไปด้วยกัน6ไม้เนี่ย แน่นอนค่ะว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณไม่ได้เดินคนเดียวไม่ต้องกลัวมีพวกแน่นอนก็คือเขาเนี่ยแหละเดินไปกับคุณนะไม่ได้ไปคนเดียวนะคะแล้วก็หนทางเนี้ยกวางคิดว่ามันยังคงไปได้อีกยาวไกลเนาะยังคงไปได้อีกยาวไกลแล้วก็ดูมั่นคงดีนะคะก็เหมือนคู่รักทั่วๆไปอะค่ะ มันจะต้องมีลิ้นกับฟันแหละมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ว่ามันก็ยังคงรัก กันดีอยู่ยังมีความเข้าใจกันดีอยู่นะคะตราบใดที่ยังคงสื่อสารกันได้ ตราบใดที่เรายังรู้สึกว่า สามารถปรับจูนกันได้ นะคะ ก็ยังคงไปได้เรื่อยๆนะคะเนี่ยไม่งองแงอย่างงองแงนะไพ่เนี่ยมันหัวกลับแล้วนั่นหมายถึงว่ากวางคิดว่าคุณกับเขาเนี่ย ถ้าคุณเลิกงองแงเขาก็จะเลิกงองแงเหมือนกัน นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ ชาวราศีมีนนะ อ่ะมาดูต่อนะคะ อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าอยากให้ได้ความแม่นยำจริงๆกวางแนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวนะคะอ่ะมาดูคำถามต่อไปในคำถามต่อไปกวางขอถามว่า เขาเนี่ยมีความคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ มีความคิดเห็นยังไงกับคุณเนาะ อ่ะสามดาบขึ้นมาเลยจ้า กวางขอแค่ชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขาในการดูดวงนะ วันเดือนปีเกิดนามสกุลอะไรไม่ต้องนะคะมาดูสองดาบ นะเห็นไหมแล้วก็มีไพ่5ถ้วยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม แล้วก็4ดาบค่ะ อีกหนึ่งใบค่ะแล้วก็ King of Pentacles ค่ะ เนี่ยความคิดเห็นที่เขามีต่อคุณนะตอนเนี้ยที่คุณงอแงที่คุณกำลังแบบทะเลาะเขาคิดเยอะคิดมากไปเองนะคะมาดูกันว่าเขาคิดยังไงไพ่ใบแรกมาก็เจ็บจี๊ดเลยเด้อ3ดาบ ก็หงุดหงิดใจแหละรำคาญใจแหละในสถานการณ์ที่คุณกับเขาทะเลาะกันในสถานการณ์ที่คุณกับเขาห่างกันเขารำคาญใจนะเขาไม่อยากให้เป็นแบบนี้เลย มันเจ็บปวดใจคุณคิดว่าเขาเฉยๆอ่ะคุณคิดว่าเขาเป็นคนนิ่งๆอ่ะ มัน นิ่งเนี่ยไม่ได้บอกนะว่าเขาไม่เสียใจเขาเสียใจนะ แต่บางคนน่ะการแสดงออกของความเสียใจแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ บางคนเนี่ย ไม่ร้องไห้ด้วยซ้ำไม่งองแงด้วยซ้ำแต่มันเก็บเอาไว้ข้างในอ่ะ มันมีหลายแบบนะคะมันมีหลายแบบนะคะคุณ จากไพ่ที่ขึ้นมานะคะในมุมมองความรักความสัมพันธ์เนี้ยเขาไม่เคยคิดจะเลิกนะ ไพ่สี่ดาบมันมาในรูปแบบหัวกลับค่ะถ้าเกิดสี่ดาบหัวตั้งนะใครเผื่ออยากจะเรียนไพ่ทาโร่ อะถ้าเกิดมาในแบบหัวตั้งเนี่ย คือแน่นอนเขาอยากเลิกค่ะเขาอยากจบความสัมพันธ์นี้แน่นอนนะแต่มันมาในรูปแบบหัวกลับค่ะคือมันก็จะเป็นความหมายตรงกันข้ามตรงกันข้ามค่ะก็คือเขาเนี่ยไม่ได้อยากเลิก อยากที่จะปรับอยากที่จะเปลี่ยน แต่คุณทำให้เขาได้ไหมล่ะ ไหวไหมล่ะเลิกคิดเยอะคิดมากได้ไหม บางทีเขานิ่งเฉยอ่ะคุณก็เริ่มคิดแล้ว ไม่รักกันแน่เลยอ่ะ แต่ด้วยความ character เขาเป็นแบบนั้นหรือเปล่าที่บ้านเขาเลี้ยงดูให้เป็นแบบนั้นหรือเปล่า เขาเลยเป็นคนแข็งๆนะเนี่ยดูจากไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาแต่ละใบนะเป็น King of Swords เป็น King of Pentacles คุณว่าไพ่เหล่านี้ อ่อนหวานเหรอ กวางว่าไม่อ่อนหวานนะ มันขึ้นมาเป็นแข็งแข็งอะ เขาไม่พูดไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดมากนะ เขาคิดมากนะคะ แล้วก็อะไรที่ คุณทำให้เขาเสียใจเนี่ยเขาพยายามไม่มอง ไม่มองไหมล่ะปิดตาตัวเองเนี่ยพยายามไม่รับรู้พยายามไม่แบบสนใจไอ้สิ่งที่ทำให้เขาเฮิร์ตอะนะเขาพยายามไม่สนใจ นะดังนั้นความรักความสัมพันธ์เนี้ยจะไปต่อได้ก็ต่อเมื่อมาหันหน้ามาคุยกัน หันหน้าคุยกันแบบ เข้าอกเข้าใจนะไม่ใช่คุยกันแบบ ก็เธอเป็นอย่างนั้นน่ะ แบบเขาเรียกว่าอะไรตำหนิกันเนาะติเตียนกันอย่างเงี้ยไม่ควรถ้าอย่างเงี้ยยิ่งไปกันใหญ่เลย นะคะ อ่ะนี่คือความคิดความสัมพันธ์ของเขานะเขาว่าไม่ได้อยากเลิกนะ เขาอยากให้กลับมาคุยกันด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ เขาบอกว่าคุณเนี่ยทำร้ายจิตใจเขา แต่ก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนเนาะ อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะคะอ่ะก็ขอไพ่หน่อยค่ะว่าในตอนนี้เขาคนนี้รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ มี Hangman หัวกลับนะคะ reverse นะคะ10ดาบหัวกลับนะคะ แล้วก็7เหรียญค่ะ upright ค่ะ แล้วก็ตามด้วย High Priest ค่ะ แล้วก็10ไม้ค่ะช่วงนี้เขากลัวคุณนะเนี่ย เขากลัวคุณเหวี่ยงนะเนี่ยสมกับเป็นชาวราศีมีนมากๆเลยอ่ะชาวราศีมีนเขาจะมีความ คิดเยอะคิดมากเพ้อฝันช่างจินตนาการอะไรแบบนี้นะคะชาวราศีมีนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีอารมณ์ศิลปินสูงอ่ะ อยู่ๆก็ติดอ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะดังนั้นในช่วงนี้ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณก็คือเขากลัวคุณอารมณ์เปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ ยิ่งกว่าสภาพอากาศอีกนะคะเขากลัวมากๆเลยเขากลัวแต่ว่าถามว่าเขารับมือได้ไหมเขาก็พยายามรับมือนะไม่อยากที่จะทิ้งคุณไปนะคะเพราะไพ่10ไม้เนาะ ถึงแม้จะ หนักหนาสักเท่าไหร่เนี้ยก็ยังคงแบกรับไว้อยู่อารมณ์ว่าเป็นเดอะแบกไม่อยากที่จะทิ้งคุณไปเพราะรู้ว่าช่วงนี้คุณอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลง นะ เดี๋ยวเหวี่ยงเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยก็คือบางคนอาจจะแบบ ประจำเดือนมาไม่ปกติก็ได้นะมันก็เป็นไปได้มันก็มีหลายสาเหตุค่ะในการที่คนนึงอารมณ์เหวี่ยงอาจจะสถานการณ์รอบข้างที่มันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะแล้วเราไม่โอเคกับมันมันก็มีการที่อารมณ์เหวี่ยงแล้วเหวี่ยงไหนอะ เหวี่ยงคนข้างตัวค่ะ เพราะคนข้างตัวเนี่ย เมื่อก่อนเราอาจจะเคยเกรงใจเขาเยอะแต่พอคบกันไปนานๆน่ะไม่ค่อยเกรงใจค่ะเราก็เลยเหวี่ยงคนข้างตัว มันเป็นธรรมดาตามปกตินะคะดังนั้นน่ะไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ที่คุณคบกันเราควรจะมีสเปซให้กันและกันเสมอมีความเกรงใจแล้วมีความเคารพพื้นที่ของกันและกันเนาะ เอาเป็นว่าในช่วงนี้นะคะเขากลัวคุณแล้วกันนะแต่ว่าเขายังอยากอยู่กับคุณอยู่ก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันสำหรับเขาเนาะ กวางขอไพ่แนะนำแล้วกันนะคะก่อนจะไปจากกัน มาดูไพ่แนะนำกันนะคะไพ่แนะนำเขาบอกว่า balance ค่ะก็คือ balance อะคือการแบบปรับเปลี่ยนการพยุงสิ่งต่างๆให้แบบไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปใช่ไหมคะ อย่างที่ต้นคลิปไปแล้วพูดในเรื่องของอารมณ์ใช่ไหมในช่วงนี้จะแบบมีอารมณ์เหวี่ยงฟุ้งซ่านมากคิดเยอะคิดมากอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเราก็ต้องกลับมาค่ะกลับมา อยู่ที่ตัวเองนิดนึงเนาะมาโฟกัสในอารมณ์ของตัวเองค่ะว่าในตอนเนี้ย ฉันเหวี่ยงไปเพื่ออะไรวะ แล้วเหวี่ยงเขาทำไมอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องกลับมาอยู่ที่ตัวเองนิดนึงนะคะแล้วก็พยายามที่จะปรับปรุงด้วยปรับปรุงความเข้าอกเข้าใจกันกับเขานะคะว่าคิดว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันยังคงไปต่อได้เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้คือดวงโดยรวมนะคะ ชาวราศีมีนท่านไหนที่อยากจะมาดูดวงส่วนตัวกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะการมา อัดคลิปใน YouTube ของกวางอ่ะมันเหมือนการโฆษณาค่ะ การโฆษณาว่า กวางเนี่ยมีตัวตนจริงๆนะ แล้วก็โฆษณาว่าการอ่านไพ่แบบนี้คุณโอเคไหมคุณชอบไหมจริตในการพูดของกวางการทำนายไพ่ของกวางคุณโอเคไหมอะไรแบบนี้นะคะ นะถ้าเกิดว่ามันคลิกมันโอเคเราก็มาดูดวงกันเนาะ มาดูกันค่ะเขาบอกว่าเขาเนี่ยคิดถึงคุณมากเลยรู้ไหมคะ ต่อมาค่ะเขาว่าเขาเนี่ยแอบเก็บรูปของคุณไว้ในมือถือ ถ้าอยู่ในลักษณะที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ชัดเจนหรือเพิ่งคุยกันเนี่ยก็ว่าแอบเนอะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบสามีภรรยากันแล้วเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยก็ต้องมีรูปกันอยู่บ้างแหละ นะคะต่อมาค่ะมันไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากคุยนะคะแต่เขาเนี่ยคุยไม่เก่งแล้วไม่รู้ว่าจะคุยอะไรดีเนี่ยพอเขาไม่คุยพอเขาไม่พูด คุณก็จะคิดไปใหญ่เลยค่ะ เขาไม่สนใจเขาไม่อะไรเงี้ยนะคะอันนี้มันคือเป็น nature เป็นอิทธิพลของดวงดาวที่ เป็นดวงดาวประจำตัวของชาวราศีมีนนะคะไม่เป็นไรหรอกนะแต่จริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะมันก็จะต้องดูดาวอื่นๆควบคู่กันไปด้วยเนอะเนี่ยอันนี้ที่กวางพูดนี่คือลัคนาของราศีมีนนะคะวันนี้กวางต้องขอตัวลาทุกๆท่านไปก่อนนะคะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะบ๊ายบาย